หลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 รางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 361807 ปรากฏว่าที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดมีผู้ถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 1 ใบ รับเงินรางวัลจำนวน 6 ล้านบาท ผู้โชคดีรายนี้คือนายสุคนเบญจรักษ์อายุ 58 ปี อาศัยอยู่กับพี่สาวคือนางสาครอายุ 66 ปี ที่บ้านเลขที่ 10 หมู่ที่ 3 ตำบลนาอุดม อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด โดยที่บ้านมีเพื่อนบ้านมาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก ทางด้านนายสุคนเบญจรักษ์ซึ่งเป็นพ่อห้างเมียทิ้งมากว่า 20 ปี อยู่ในอาการดีใจและบอกว่าตนมีบุตรชายและบุตรสาวทำงานอยู่ที่กทม.ปัจจุบันไม่มีบ้านของตนเองต้องอาศัยอยู่บ้านพี่สาวมีอาชีพหาเช้ากินค่ำหาหน่อไม้ป่ามาขายบางวันก็ซ่อนฮวกตามทุ่งนามาขายในชุมชน โดยตนได้ซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าที่ขี่จักรยานยนต์มาขายในหมู่บ้านจึงหยิบหมายเลขท้าย 07 ซึ่งตรงกับบ้านเลขที่ 207 ซึ่งเป็นบ้านปลาช่อนทองในพื้นที่ตำบลนาคำดีอำเภอโพนทองที่ออกข่าวไป เบื้องต้นได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สภ.โพนทองแล้ว สุเทพลอยแก้วรายงาน กองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดสระแก้วเข้มงวดกวดขันการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายและการลักลอบนำสิ่งผิดกฎหมายเข้าออกบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาตลอดแนว 165 กิโลเมตรหลังจากมีการเปิดด่านผ่านแดนตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นมา ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 124 ชุดควบคุมตำรวจชายแดนที่ 12 ร่วมกับเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรอรัญประเทศเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตม.จังหวัดสระแก้วและตำรวจสภ.คลองน้ำใสได้เข้าจับกลุ่มกลุ่มลักลอบนำไม้พยุงส่งขายไปยังประเทศกัมพูชาโดยจับกุมตัวนายสมพงษ์สมบูรณ์อายุ 39 ปีพร้อมกับของกลางไม้พยุงแปรรูปจำนวน 10 แผ่นน้ำมันดีเซลจำนวน 7 ถังถังละประมาณ 30 ลิตรและรถยนต์กระบะอีซูซุสีน้ำเงินขณะนำไม้พยุงซุกซ่อนอยู่ภายในรถกระบะตู้ทึบบริเวณพื้นกระบะด้านล่างสุดโดยมีถุงและลังเสื้อผ้าของใช้อื่นๆปิดทับกันไว้จับกุมได้ที่จุดผ่อนปรนทางการค้าบ้านหนองปลือตำบลผ่านศึกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว จึงทำการสอบสวนเพื่อขยายผลจับกุมขบวนการค้าไม้พยุงข้ามชาติเพิ่มเติม ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน นางธนภักดิ์เกิดโภคาผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครราชสีมาพร้อมกับคณะผู้บริหารและพนักงานในสังกัด ร่วมรับมอบเงินเพื่อสนับสนุนการขยายเขตระบบไฟฟ้าให้กับชาวบ้านในพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ซึ่งเป็นปัญหามาอย่างยาวนานในเขตเทศบาลตำบลโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายกิติพงษ์พงศ์สุรเวชนายกเทศมนตรีและรองนายกเทศมนตรีรวมถึงหัวหน้าชุดชุมชนโพกลางเป็นตัวแทนส่งมอบพร้อมกับกลุ่มชาวบ้านในตำบลโพกลางเข้าร่วมในพิธี โอกาสเดียวกันผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เข้าพบนายปิญญาวรรณสุทธิ์ผู้อำนวยการส่วนจัดการที่ดินป่าไม้สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 8 นครราชสีมาเพื่อเข้าหารือและตรวจสอบแนวเขตป่าไม้พร้อมกับขออนุญาตขยายเขตระบบไฟฟ้าเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าว อภิรักษ์ศรีอัศวินรายงาน นายอภิชัยอารามศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมโครงการพัฒนาและขยายเครือข่ายประชาชนด้านการข่าวเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของเครือข่ายภาคประชาชนภาคประชาสังคมในระดับพื้นที่และสร้างความเข้าใจของพี่น้องประชาชนที่ถูกต้องร่วมกับภาครัฐรวมถึงให้เกิดการขยายเครือข่ายด้านการข่าวให้ครอบคลุมในทุกพื้นที่เพื่อสนับสนุนงานข่าวกรองอย่างเป็นระบบในการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น การฝึกอบรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วยการสร้างจิตสำนึกสภาพปัญหาที่ส่งผลกระทบด้านความสงบเรียบร้อยในพื้นที่และภัยคุกคามต่างๆการปฏิบัติงานด้านข่าวกรองและกิจกรรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างสมาชิกเครือข่ายกับผู้ประสานงานของส่วนราชการที่รับผิดชอบ โดยมีสมาชิกเครือข่ายภาคประชาชนด้านการข่าวของจังหวัดนนทบุรีเข้าร่วมจำนวน 25 คนในการอบรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากกองบัญชาการกองทัพบกไปบรรยายให้ความรู้ด้านการข่าวแก่เครือข่ายในโครงการ ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสตูลประสานความร่วมมือกับภาคประชาชนในการมีส่วนร่วมในการปราบปรามกวาดล้างปัญหาเรื่องยาเสพติดและปัญหาการลักลอบเข้าประเทศไทยโดยผิดกฎหมายทั้งกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาและชาวโรฮิงญาแอบแฝงเข้ามาได้หลากหลายวิธีอาจรวมไปถึงการเชื่อมโยงในเครือข่ายการค้ามนุษย์จึงต้องเร่งเดินหน้าสร้างเครือข่ายตาสับปะรดสร้างชาวบ้านชาวประมงช่วยสอดส่องดูแลเรือที่ผิดปกติเข้ามาในฝั่งไทยหรือในพื้นที่จังหวัดสตูล โดยทางด้านพลตรีกาญจนัทเพชรแสงเลขานุการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพร้อมกับคณะได้เข้าตรวจเยี่ยมผลการปฏิบัติงานของกอรมนจังหวัดสตูลโดยลงพื้นที่ทางทะเลออกลาดตระเวนตามเกาะแก่งในพื้นที่ใกล้แนวตะเข็บชายแดนประเทศมาเลเซียเพื่อดูระยะทางน้ำเก็บข้อมูลเพื่อนำไปประชุมและหารือหน่วยงานภายในในการป้องกันปัญหาต่างๆทั้งเรื่องของยาเสพติดและเรื่องของแรงงานหลบหนีเข้าประเทศจากนั้นเดินทางไปเยี่ยมชมการแก้ไขปัญหายาเสพติดขององค์การบริหารส่วนตำบลปูยูอำเภอเมืองจังหวัดสตูล นิตยาแสงมณีรายงาน